Saifon คนสอนเย็บผ้าสวัสดีค่ะ มาค่ะคลิปนี้ เราจะมาทำหน้ากากอนามัย อีกแบบหนึ่ง โดยอันนี้จะจับทวิตทางด้านบนแล้วก็ด้านใต้คาง จะเป็นทวิตเล็กๆ ส่วนด้านใต้คางเวลาเราจับทวิตแล้วก็จะแนบกับคางเรา ส่วนด้านบนก็จะแนบกับจมูก พอเราใส่ หน้ากากอนามัยก็จะพอดีกับใบหน้าของเรา ในลักษณะแบบนี้ โอเคเราจะไปลงมือ เย็บหน้ากากอนามัยอันนี้กันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นสร้างแพทเทิร์นกัน แพทเทิร์นจะยาว 25 เซนกว้าง 10 เซน จากนั้นก็พับสันทบเข้ามา แล้วก็วัดจากริมบนลงมา 2 เซน ริมล่าง 2 เซน จากมุมล่าง 2 เซน แล้วก็ตีเส้นเชื่อม เข้าหากับกลางหน้า พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะตัดกระดาษแพทเทิร์นส่วนที่เหลือทิ้ง แล้วเราก็จะได้กระดาษแพทเทิร์นออกมา จากนั้นเราจะไปวางกับผ้า แล้วตัดออกมาทั้งหมด 4 ชิ้น ต่อไปเราจะไปรีดพับ 2 ชิ้น สันทบแล้วพับลงมาแล้วรีด จากนั้นเราก็จะมาหาตรงกลางพับสันทบผ้าเข้าไปแล้วก็ช็อคติ๊กไว้ จากนั้นเราก็จะตีเส้นเชื่อมเข้าหากัน ตามที่ช่างตี เราจะตีจากเส้นกลางหน้า เข้าหามุมทางด้านข้าง ทั้งสองชิ้นทำเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเราก็จะเจียนผ้า ที่เหลือทิ้ง ทั้งสองชิ้นจะทำเหมือนกัน พอ2ชิ้นนี้เสร็จแล้วต่อไปเหลืออีก2ชิ้น เราจะมาเริ่มต้นทำอีก2ชิ้น เราจะพับผ้าเข้าไปเพื่อหาตรงกลางของผ้า แล้วก็เอาชอล์กติ๊กไว้ ทีนี้ต่อไปเราจะไปลงมือเย็บหน้ากากอนามัยกัน ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นเย็บหน้ากากอนามัยกัน โดยที่เราจะ ยึดตรงกลางให้ตรงกัน ตรงกลางที่เราติ๊กเอาไว้ พอเรายึดตรงกลางให้ตรงกันแล้วเราก็จะเริ่ม ลงมือเย็บ ถ้าตรงไหนมันเกินมาเราก็สามารถเจียงทิ้งได้ พอเราเย็บหน้ากากอนามัยเสร็จแล้วแบบนี้ ทีนี้จะเหลือขั้นตอนสุดท้าย คือจับจีบทวิต เราก็จะพับหน้ากากสันทบเข้าหากันแบบนี้ หาครึ่งกลาง ให้ได้เส้นกลางของหน้ากากมา เสร็จแล้วเราก็จะวัดจากเส้นกลางเนี่ยออกไปข้างละ1เซน อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน พับสันทบหน้ากากเข้ามาแล้วก็ติ๊กเอาไว้หาเส้นกลาง เสร็จแล้วก็จะวัดจากเส้นกลางออกไปข้างละ1เซน แล้วนี้เราก็จะมา จับจีบทวิตกัน มันจะเป็น ทวิตเล็กๆ แล้วก็จับตามที่ช่างจับ ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะลงมือเย็บ กดทวิตเอาไว้ สำหรับคลิปเย็บเสื้อผ้าช่วงนี้ช่างจะยังไม่มีคลิปลงให้ทุกคนได้ดู ช่วงนี้จะขออนุญาตลงคลิปหน้ากากอนามัยลงไปก่อน ถ้ามีคลิป เย็บเสื้อผ้าเมื่อไหร่ จะลงให้ทุกคนได้ดูแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีเย็บหน้ากากอนามัย อีกแบบหนึ่งที่ช่างทำ ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ